สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพุทราพันธุ์นี้เป็นพุทราพันธุ์ใหม่ครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาในการปลูกแค่7 เดือนครับก็ได้เก็บลูกแล้วครับผมอันนี้ตัดตอมาแล้ว 6 เดือนนะคุณผู้ชมครับลูกก็เท่าเม็ดองุ่นแล้วนะครับคาดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้เก็บลูกแล้วนะครับพุทราพันธุ์นี้ข้อเด่นๆก็คือว่าปลูกง่ายมากครับลูกจะโตกว่า3 รสขึ้นมานิดหน่อยนะครับลูกสูสีใกล้เคียงกับพุทรานมสดครับแต่ไม่จืดเหมือนรสชาติไม่จืดเหมือนพุทรานมสดนะครับรสชาติจะหวานกรอบอร่อยครับที่สำคัญก็คือทนต่อสภาพแห้งแล้งและน้ำท่วมได้ดีมากคุณผู้ชมและก็ดกมากครับสำหรับคุณผู้ชมพี่ๆน้องๆหรือเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจรับกิ่งพันธุ์ไปปลูกครับสามารถโทรตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือท่านใดอยากมาชมสวนอยากมาชิมรสชาติครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์โทรนี้ครับนัดหมายเวลาล่วงหน้าได้สัก 2-3 วันครับแปลงนี้นะครับจำนวนปลูกพื้นที่ปลูกทั้งหมด 20 ไร่ครับปลูกห่างแถว 4 เมตรครึ่งครับปลูกห่างต้น 3 เมตรไร่หนึ่งก็ประมาณ 120 ต้นครับแปลงนี้พุทรา 2,000 กว่าต้นครับใช้คนงานเก็บเนี่ย10 กว่าคนนะฮะวันไหนเก็บน้อยๆก็ประมาณ800 กิโลครับคุณผู้ชมถ้าวันไหนเก็บเยอะๆก็2 ตันครับขายปลีกครับกิโลละ50 บาทครับถ้าขายส่งก็กิโลละ40 บาทครับช่วงไหนที่ออกเยอะๆก็35 บาทครับแต่เนื่องด้วยปริมาณเก็บที่เยอะมากครับผมตันหนึ่งก็หลายบาทนะครับคุณผู้ชมครับนี่เก็บทุกวันเลยนะครับคาดว่าแปลงนี้จะได้เก็บก็คือประมาณวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ 20 พฤศจิกา 15 ถึง 20 พฤศจิกาเนี่ยจะเริ่มเก็บนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็กว่าจะหมดเนี่ยต้องเก็บทุกวันนะครับขอย้ำว่าเก็บทุกวันฮะเก็บไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนคุณผู้ชมได้เงินทุกวันฮะนี่นึกดูว่าชีวิตจะมีความสุขขนาดไหนครับผมได้สร้างงานให้กับคนในชุมชนสร้างงานให้กับญาติพี่น้องครับญาติพี่น้องมีงานทำและเราเองก็ได้เงินจากการขายพุทราด้วยนะครับทุกๆปีที่เก็บเสร็จครับคุณผู้ชมครับเราจะตัดต้นทิ้งนะครับตัดต้นทิ้งเลยครับผมเพื่อให้แตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้เป็นปีที่ 5 ในการปลูกครับผมคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับนี่ตอใหญ่เนี่ยคือตอเดิมนะฮะตอใหญ่นี่คือตอเดิมจะตัดต้นทิ้งหลังจากตัดต้นทิ้งครับจะแตกแขนงขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เราจะเอาไว้2 ถึง 3 แขนงเท่านั้นนะครับเพื่อให้กิ่งไม่สุมกันนะครับลูกจะได้ดกๆนะครับแล้วก็ทำร้านครับการทำร้านก็คือเอาไม้ไผ่มาขึงแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงลวดแล้วก็โน้มกิ่งลงมาผูกไว้ครับเพื่อจะได้เก็บง่ายๆคุณผู้ชมเนี่ยติดลูกดกมากดกจริงนะฮะดกมากคุณผู้ชมติดลูกทุกแขนงใบเลยก็ว่าได้ฮะสำหรับคุณผู้ชมสนใจท่านใดนะครับสนใจมาเที่ยวสวนนะครับมาชิมรสชาตินะครับหรือนะครับนักท่องเที่ยวหรือพ่อค้าแม่ขายนะครับสนใจมาชิมรสชาติมาเที่ยวสวนนะครับหรือมาปรึกษาเรื่องการปลูกครับสามารถนะครับ โทรติดต่อผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อล่วงหน้ามานัดหมายเวลากันสักวัน 2 วันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านครับ ที่สำคัญมาที่สวน เที่ยวฟรีกินฟรีทุกลูกครับ ไม่ถูกใจรสชาติไม่ต้องซื้อกลับบ้านครับผมคุณผู้ชม นี่ที่สำคัญคือ ข้อเด่นของพุทราพันธุ์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกง่ายมากครับ เดือนที่แล้วอยุธยาน้ำขึ้นสูงครับ น้ำท่วมครับ ถ้าเป็นพืชชนิดอื่น ถ้าน้ำท่วมเนี่ย บางอย่างบางพืชตายนะฮะหรือบางพืชก็จะให้ผลผลิตไม่ค่อยดีครับ แต่สำหรับพุทราไม่มีปัญหาครับ ยังกลับมาติดลูกดกเหมือนเดิมคุณผู้ชมที่สำคัญก็คือ ถ้าเก็บไม่ทันเขย่าเอาเลยนะฮะเขย่าเอาเลยลูกร่วงลงมาอร่อยเหมือนเดิมครับผมคุณผู้ชมครับ นี่ช่วงเก็บช่วงสุกเยอะๆที่สวนเก็บไม่ทันขนาดคนงานเป็น10นะฮะเก็บไม่ทันเพราะว่า พุทรามันเยอะครับ 2,000 กว่าต้น 20 ไร่ ที่สวนก็ใช้วิธีการเขย่าเอาเหมือนกันครับสำหรับคุณผู้ชมที่เคยทานพุทราหรือชื่นชอบพุทราครับ ลองติดต่อเข้ามาชมสวนมาชิมรสชาติดูนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่ตอนเก็บลูกครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ